เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ultraman Fighting Evolution 3 นะฮะ แต่ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นนะฮะ แต่ว่าจะมาเปิดรายการใหม่นะ จะเป็นรายการสอนเก็บ S Rank นะฮะ ของด่านแต่ละด่านของเกม Ultraman Fighting เนาะ ก็ชื่อรายการก็จะเป็นเทคนิคลับปรับใช้กันเอง <laughs> ยังไม่รู้นะฮะว่าจะตั้งชื่อรายการนี้ว่ายังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาชื่อนี้ไปก่อนเนาะนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะสอนวิธีการเก็บ S Rank ของด่านแต่ละด่านเนาะของเกมนี้นะฮะ ก็มันก็จะมีอยู่หลายด่านเลย ก็จะค่อยๆทยอยทำไปเนาะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันก็รบกวนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะฮะว่าเพื่อนๆอยากจะดูวิธีการเก็บ S Rank ตัวไหนผมก็จะค่อยๆมาทำให้ทีละด่านทีละด่านนะครับ โอเค ด่านที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นด่านของเจ้าสัตว์ประหลาดเรคิวบัสนะฮะ เจ้าสัตว์ประหลาดกุ้ง นะฮะ กุ้งแช่น้ำปลา ก็ตั้งแต่ที่ผมไปไล่อ่านคอมเมนต์มานะฮะ ก็จะมีคอมเมนต์แนะนำมามากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของคอมเมนต์นี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นของคอมเมนต์นี้นะฮะ ผมก็ไปไล่อ่านมาหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็แต่ละวิธีนี่มันก็จะดูไม่เหมือนกันนะครับ บางคนบอกวิธีนู้นทำได้ วิธีนี้ทำได้ ผมก็ไม่แน่ใจก็เลยลองเอามาเล่นดูนะฮะ แต่ปรากฏว่า มันไม่ได้เป็นไปสัก 100% นะฮะ เพราะว่า มันอธิบายค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะฮะ ก็เลยมาสอนวิธีให้เห็นภาพชัดๆเลยมันจะดีกว่านะครับ โอเค ไอ้ด่านเรคิบัสนี่มันก็ดูไม่ยากนะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ที่จริงแล้วนี่คือแบบวิธีมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นี่ก็อาจจะงงเป็นไก่ตาแตกได้ว่าทำไมไม่ได้ S สักที นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็จะมาบอกถึงปัญหาก่อนนะครับ ปัญหาของด่านนี้ก็จะแบ่งเป็นข้อๆไปนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับว่ามันมีกฎอะไรบ้างนะครับ โอเค ข้อ1ก็คือห้ามต่อสู้ตามอำเภอใจนะครับ ห้ามต่อสู้ตามอำเภอใจก็คือ เวลาที่ต่อสู้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเกรดแดงมันเต็มหลอดเนี่ยปกติแล้วเพื่อนๆก็จะใช้ท่าไม้ตายอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ปิดฉากสัตว์ประหลาดของด่านนั้นๆเนาะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีเงื่อนไขพิเศษนะฮะ เงื่อนไขพิเศษของมันก็คือ เราจะต้องใช้ท่า Revolvium Wave ปิดฉากมันเท่านั้นนะฮะ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าสามารถใช้ Revolvium Wave ตอนเลือดมันยังเต็มอยู่แล้วก็ใช้ท่าอื่นปิดฉากแบบนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเงื่อนไขในตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องใช้ Revolvium Wave ปิดฉากเท่านั้นนะฮะ ขอย้ำเลยว่าเท่านั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ Revolvium Wave เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะเพราะว่าไอ้ร่าง Miracle เนี่ยของอุลตร้าแมนไดนานะมันจะไม่มีท่าไม้ตายเนาะใช่ไหมเวลาเล่นในโหมดปกติมันจะไม่มีท่าไม้ตายเลยนะครับแต่ในโหมดเนี่ยมันพิเศษอยู่ก็คือมันจะมีท่าไม้ตายมาให้นะครับเป็นท่าไม้ตายเฉพาะของโหมดนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ปลดล็อกมันมานะเนาะก็สามารถที่จะใช้ท่าตรงนั้นนะครับกดต่อยตามปกติได้เลยต่อยให้สัตว์ประหลาดกระเด็นตอนเกจแดงเต็มหลอดแล้วก็ใช้ท่าพวกนั้นปิดฉากได้เลยนะครับกดปุ่มไหนก็ได้เหมือนกันนะฮะมันมีมาทั้งหมด4ปุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม OX ใช้ได้หมดทุกปุ่มเลยฮะโอเคข้อที่2ก็คือระวังอย่าลื่นล้มบ่อยนะฮะปัญหาของด่านนี้ก็คือพื้นที่ที่มันจำกัดนะครับเวลาที่อุลตร้าแมนไดนาเนี่ยโดนสัตว์ประหลาดไอ้เรคิวบัสเนี่ยโจมตีจนมันลื่นล้มอ่ะไอ้เรคิวบัสเนี่ยมันก็จะยิงไฟนะฮะยิงไฟไปรอบๆฉากเนาะก็จะยิงทำลายน้ำแข็ง ทำให้น้ำแข็งแตกนะครับแล้วมันก็จะทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยลำบากขึ้นมานิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเล่นเกมพวกเกมต่อสู้อย่างนี้นะฮะมันก็จะต้องแบบถอยหลังถอยไปเยอะเข้าเยอะเข้าทีนี้อ้าวตกน้ำเรียบร้อยฮะก็คือถ้าเกิดว่าตกน้ำเนี่ย game over ทันทีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งล้มเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยมันก็จะยิงแบบยิงไปเรื่อยๆนะฮะมันจะยิงแบบสุ่มมานะถ้าเกิดว่ามันโชคดีหน่อยมันก็จะล้มแล้วมันก็จะไม่ยิงแต่ถ้าเกิดว่ามันโชคร้ายนะฮะล้มทีเดียวปุ๊บมันยิงเลยมันยิงน้ำแข็งแตกเลย นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการลื่นล้มนะฮะอย่าลื่นล้มบ่อยนะไม่ฉะนั้นนี่พื้นที่ในการเล่นของเรามันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ห้ามล้มเกิน3ด้วยนะครับไม่งั้นมันก็จะผิดเงื่อนไขเนาะเงื่อนไขนี่มันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะฮะโอเคข้อที่3ก็จะเป็นระวังการโดนโจมตีกระเด็นนะฮะการโดนโจมตีกระเด็นเนี่ยทำไมถึงจะต้องระวังเพราะว่า1เลยคือเงื่อนไขของด่านเนี่ย โอเคผมลืมบอกไปว่าเงื่อนไขของด่านนี้นะครับคือข้อแรกการต่อสู้เนี่ยเวลาจะต้องไม่เกิน1นาที30แล้วก็ข้อที่2การต่อสู้เนี่ยจะต้องเหลือเลือดมากกว่า 50% นะครับเพราะฉะนั้นการโดนโจมตีทำให้กระเด็นเนี่ยนอกจาก1แล้วจะทำให้สัตว์ประหลาดมันใช้ท่าไม้ตายโจมตีเรานะฮะซึ่งอาจจะทำให้เลือดของเราเนี่ยเหลือต่ำกว่า 50% ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าโดนโจมตีจนมันกระเด็นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกระเด็นตกน้ำนะฮะไม่ว่าคุณจะทำมาดีแค่ไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะสู้จนสัตว์ประหลาดมันเลือดเหลือครึ่งหลอดเตรียมใช้ Revolvium Wave แล้วถ้าเกิดว่าตกน้ำก็คือ game over เลยทุกสิ่งที่ทำมาก็สูญเปล่าหมดเลยนะฮะ ก็จะต้องระวังในเรื่องตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้ามตบแล้วกระเด็นไปมันก็มีสิทธิ์ตกน้ำหรือแม้กระทั่งไอ้ท่าที่มันยิงไฟนะฮะถ้ายิงไฟเนี่ยมันก็จะกระเด็นตกน้ำได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงถ้าจับของมันเนี่ยผมก็โดนมาแล้วนะฮะมันจับคว้าปุ๊บใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันเฟี้ยงเลยมันโยนเลยนะฮะ <laughs> จับไดหน้าเราโยนแล้วตกน้ำไปเลยนะครับสู้แทบตายสุดท้ายก็จบลงที่ตกน้ำนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆนะครับของด่านนี้เนาะที่เราจะต้องระวังนะฮะ เอาละถ้างั้นเดี๋ยวผมจะสรุปปัญหาให้ก่อนนะครับ ก็คือข้อแรกเลยสำหรับปัญหานะครับ ห้ามต่อสู้ตามอำเภอใจนะฮะแล้วข้อ2ก็คือห้ามใช้ท่าอื่นปิดฉาก ข้อ3ก็คือระวังลื่นล้มนะฮะอย่าลื่นล้มบ่อยๆ ไม่งั้นแล้วก็พื้นที่มันจะแตก ข้อ4ระวังการโดนโจมตีกระเด็น เพราะว่าอาจจะกระเด็นตกน้ำข้อ5ก็คือการต่อสู้ไม่ให้เกินเวลาที่กำหนดนะฮะซึ่งก็คือ1นาที30วินั่นเอง ส่วนข้อที่6เลือดจะต้องเหลือมากกว่า 50% แล้วก็ข้อที่7ให้กะเลือดของสัตว์ประหลาดให้ดีๆนะฮะเพราะว่าเราจะใช้ท่า Revolvium Wave ปิดฉากเท่านั้นนะฮะขอย้ำเลยว่าเท่านั้นนะครับเอาล่ะครับแล้วก็มาถึงช่วงการเก็บ S Rank สักทีนะฮะก็จะมาแนะนำเนาะเทคนิคหลายๆอย่างที่ผมใช้นะฮะในการต่อสู้ให้ชนะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือจะต้องได้ S Rank ด้วยนะครับโอเคข้อแรกเลยมาเริ่มต้นกันที่ท่าไม้ตายนะฮะท่าไม้ตายที่เราจะให้ปิดฉากก็คือท่า Revolvium Wave เนาะ หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดหน่อยนะครับเพราะว่านึกว่าจะต้องเป็นท่าที่มาจาก การกันสัตว์ประหลาดนะฮะเพราะของอุลตร้าแมนไดนานี่มันจะต้องกดกันให้ถูกปุ่มแล้วมันก็จะปล่อย Revolvium Wave สวนกลับไปนะเป็นการเคาน์เตอร์แต่ไม่ใช่นะฮะไม่จำเป็นนะครับก็คือโจมตีให้เกจแดงมันขึ้นเต็มหลอดเสร็จปุ๊บทีเนี้ยก็โจมตีปกติเลยโจมตีให้กระเด็นไปเลยนะแล้วเราก็กดท่าไม้ตายปุ่มใดก็ได้ปุ่มหนึ่งเลยนะครับร่างไดนาของด่านนี้นะฮะมันก็จะเป็นร่างพิเศษนะฮะร่างพิเศษตามเนื้อเรื่องที่สามารถอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือ Revolvium Wave ใส่เข้าไปได้เลยกดใส่สัตว์ประหลาดแต่ว่ามันจะลดไม่ค่อยเยอะหรอกนะฮะก็จะต้องใช้ร่างอื่นโจมตีให้เลือดมันลดลงไปก่อนไม่ว่าจะเป็นร่าง base form ใช้ลำแสงโซเจนยิงไปก่อนก็ได้ฮะสักที2ทีให้เลือดสัตว์ประหลาดมันลดลงมาเหลือต่ำกว่าแบบ 20% ก็โอเคแล้วครับข้อ2ถ้าเกิดว่าใช้ร่าง Strong Type นะฮะร่าง Strong Type ก็คือร่างสีแดงอะนะครับมันจะยิงไอ้ท่า Garnet Bomber นะฮะคือยิงทีเดียวนี่สัตว์ประหลาดนี่มีโอกาสที่จะตายไปเลยนะฮะเพราะว่าท่านี้นี่มันแรงมากเอาจริงเกมเนี่ยร่างของอุลตร้าแมนร่างไหนที่มันเป็นร่างแดงอ่ะมันยิงใส่สัตว์ประหลาดอ่ะมีโอกาสที่นัดเดียวมันจะตายไปเลยนะครับร่างที่เป็นไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างของอุลตร้าแมนทาโร่ที่ใช้อุลตร้าไดนาไมต์นะฮะแล้วก็ท่า Garnet Bomber ของไออุลตร้าแมนไดนาเนี่ยครับมันยิงทีเดียวนี่คือสัตว์ประหลาดหายไปเลย ถ้าเกิดว่ากดกันไม่ถูกคือสัตว์ประหลาดหายไปเลยนะครับก็จะต้องระวังเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงมันตายแล้วมันจะได้ A นะฮะ แล้วก็ข้อ4นะครับข้อ4ก็คือจะต้องให้เลคิบัสเนี่ยทำให้เราล้มก่อน1ทีอย่างต่ำแต่ไม่เกิน3ทีเข้าใจนะฮะก็คือให้เราล้มเสร็จปุ๊บเลคิบัสยิงน้ำแข็งแตกไม่เกิน3ทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ท่า Revolvium Wave ปิดฉากนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องให้มันยิงน้ำแข็งให้แตกก่อนแต่ว่ามันอยู่ในเงื่อนไขนะเพราะว่าผมลองแล้วลองมาหลายวิธีแล้วนะครับผมสู้แล้วใช้ท่า Revolvium Wave ปิดฉากตอนจบแล้วมันไม่ ได้ S ก็มีนะครับ ก็คือจำเป็นนะฮะจำเป็นที่จะต้องให้มันยิงน้ำแข็งให้แตกเพื่อที่จะผ่านเงื่อนไข โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเทคนิคการเอาชนะเนาะขั้นแรกเลยก็คือจะต้องต่อสู้ด้วยร่างอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าห้ามทำให้สัตว์ประหลาดมันตายด้วยท่าอื่นนะครับ จะต้องเป็นเลเวลเวฟเท่านั้น หรือใครเก่งๆหน่อยก็ใช้ Miracle ไทยก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทันนะฮะ1นาที30 ก็จะต้องจำตรงนี้เอาไว้ด้วย นะฮะสู้ไปเถอะครับ ให้เลือดมันเหลือต่ำแล้วก็ข้อ 2 ก็คือจะต้องให้สัตว์ประหลาดมันยิงให้น้ำแข็งแตกด้วย นะฮะตรงนี้สำคัญ เพราะงั้นมันจะไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 พอเลือดมันเหลือน้อยพอที่เราคิดไว้แล้วว่าเลือดแค่เนี้ยมันน่าจะตายแล้วล่ะ เราก็ใช้ท่าเลเวลเว็บปิดฉากไปเลยนะฮะมันจะพอดีเลยมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ1นาที40 1นาที32 31 อะไรประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นแบบเก่งๆหน่อยกะถูกๆ มันก็จะอาจจะไวกว่านี้นะฮะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะว่าใครที่สามารถทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ นะครับ ก็เป็นช่วงที่สามารถขิงกัน <laughs> ขิงกันนะฮะ สามารถขิงให้ผมรู้ได้นะครับ โอเค ผมก็จะมีคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าผมใช้วิธีไหนในการชนะมันนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นตามได้จะได้เห็นภาพกันชัดๆนะฮะ โอเค งั้นไปดูกันเลย let's go
ミッション成功。
เอาล่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็จะเป็นช่วงบอกเกี่ยวกับความรู้สึกนะฮะ ความรู้สึกที่มีต่อด่านนี้นะฮะ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายที่จะอยู่ในรายการของผมเนาะ ความรู้สึกของด่านนี้ตอนแรกๆเลยนะ ผมก็จะรู้สึกว่ามันไม่ยากหรอกนะ มันก็เป็นแค่อุลตร้าแมนสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็ให้ผ่านๆไป ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันอยู่ที่ 1 นาที 30 ก็เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เลือดเหลือมากกว่า 50% นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือให้ใช้ Level Wave ใช่ไหมนะฮะ ผมก็ชะล่าใจนะ ก็ไม่ทันรู้ แต่พอมาลองเล่นดูจริงๆ มันก็ <laughs> มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดนะฮะ มันก็จะมีแบบปัญหาอะไรไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยที่ต้องให้กลับมาเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ ก็ลองไปหลากหลายวิธีเลยนะฮะ ก็หัวร้อนกันไป ตอนแรกนี้ที่เล่นก็ไม่หัวร้อนแล้วฮะ แต่พอมันเริ่มแบบแพ้เข้าแพ้เข้าหาวิธีชนะบ่อยเข้า มันก็เริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> ไอ้ด่านนี้นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเป็นด่านที่ท้าทายดีนะฮะ แล้วก็เล่นก็ค่อนข้างสนุกนะ สนุก <laughs> หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะสนุกสำหรับใครบางคน แต่ว่าสำหรับผมก็ค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่ามันมีความท้าทายนะฮะ ห้ามตกน้ำแข็ง แล้วก็ ไอ้เจ้าเรคิวบัสตัวนี้นี่มันก็ดีไซน์มาได้เท่นะครับ มีความโฉบเฉี่ยวนะฮะ โดยการเอากุ้ง เอากั้ง เอาปู เอาหลายๆอย่างมารวมกันนะฮะ โอเค ก็จบแล้วนะสำหรับช่วงเทคนิคลับปรับใช้กันเองของช่องผมนะฮะ ก็จะเป็นช่วงใหม่ที่มาสอนเกี่ยวกับการเก็บ S Rank นะฮะ ของด่านแต่ละด่านของเกม Ultraman Fighting Evolution 3 นะ หรือว่าเกมอื่นๆก็อาจจะใช้ช่วงนี้อีกนะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผมทำตัวไหนอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ข้างล่างได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านแล้วก็จะมาทำให้นะครับ ทุกด่านเลยไม่ต้องห่วง แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือว่าเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของผมด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่ลงช้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีนี่งานมันก็ยุ่งๆนะฮะ ก็มีเวลาทำไม่มาก แต่ก็จะพยายามทำมาให้ดีที่สุดนะครับ จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ในช่วงนี้ผมก็อยากจะทำให้มันดีเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ บายจ้า จ้าเน